สวัสดีค่ะ เปิดฟ้าสวรรค์วันจันทร์ที่ 29 พฤศจิกายน 2021 เรื่อง ความเศร้าโศกของความเจริญรุ่งเรืองอันชั่วร้าย ข้อท่องจำ อย่าให้ท่านกลัดกลุ้มใจเพราะเหตุบรรดาคนที่กระทำสิ่งชั่วร้าย ทั้งท่านอย่าอิจฉาต่อคนเหล่านั้นที่กระทำความชั่วช้า สดุดีบทที่ 37 ข้อที่ 1 อ่านสดุดีบทที่ 37 ข้อที่ 1 ถึง 9 อ่านพระคัมภีร์ในหนึ่งปี ดาเนียล 1-6 ข้อเนื้อหา เป็นเรื่องปกติที่ผู้ไม่เชื่อจะอวดความเจริญรุ่งเรืองของตน อย่างไรก็ตาม ดังที่เราเห็นในหัวข้อท่องจำของวันนี้ พระเจ้าไม่ต้องการให้บุตรธิดาของพระองค์หลงทางไปในความสำเร็จของผู้ไม่เชื่อ ท่านที่รัก การตัดสินใจที่จะรักษาวิถีชีวิตแบบพระเจ้าเป็นการตัดสินใจที่ดีที่สุดที่ท่านจะทำได้ พระเจ้ากำลังพิจารณาการเฝ้าระวังของท่านในการทำตามพระประสงค์ของพระองค์ และในไม่ช้าพระองค์จะทรงทำให้โลกชั่วได้รู้ว่าท่านถูกต้องและพวกเขาคิดผิด ผู้เขียนพระธรรมสดุดีได้กล่าวถึงจุดจบของคนชั่วร้ายในสดุดี 73 ข้อบทที่ 73 ข้อที่ 16 ถึง 18 เมื่อข้าพระองค์ตรึกตรองเพื่อจะเข้าใจเรื่องนี้ การเข้าใจเรื่องนี้ก็เจ็บปวดมากเกินไปสำหรับข้าพระองค์ จนกระทั่งข้าพระองค์ได้เข้าไปในสถานที่บริสุทธิ์ของพระเจ้า และข้าพระองค์จึงได้เข้าใจปลายทางของพวกเขาแน่นอน พระองค์ได้ทรงตั้งพวกเขาไว้ในบรรดาสถานที่ที่ลื่น พระองค์ได้ทรงเหวี่ยงพวกเขาลงไปในความพินาศแล้ว ท่านไม่จำเป็นต้องทุจริตเพียงเพราะพวกเขาได้อ้างตามโลกนี้ว่าทุกคนทำกัน ความจริงก็คือ เช่นเดียวกับที่พระเจ้าได้ทรงกระทำในสมัยของเอลียา 1 พงศ์กษัตริย์ บทที่ 19 ข้อที่ 14 และ 18 พระองค์ได้ทรงสงวนจำนวนบุตรธิดาของเขา ซึ่งได้ตั้งใจที่จะติดตามพระเจ้าไปจนถึงที่สุดตราบจนถึงวันนี้ เรื่องนี้ได้เล่าถึงทหารคริสเตียนสองคนที่บุกโจมตีสถานที่นัดพบของชาวคริสต์ในช่วงรัชสมัยของการก่อการร้ายในสหภาพโซเวียต ทหารเหล่านี้ขู่ว่าจะฆ่าใครก็ตามที่สารภาพว่าพระเยซูเป็นพระเจ้าของพวกเขา และสัญญาว่าจะปลดปล่อยผู้ที่อาจต้องการเปลี่ยนใจเป็นไท น่าเสียดายที่คริสเตียนเหล่านั้นหลายคนปฏิเสธพระคริสต์ในช่วงระหว่างการนมัสการที่พวกเขาได้ละทิ้งสถานที่นั้นไป เหล่าทหารได้เปิดเผยตัวตนที่แท้จริงและเจตนาที่จะให้พวกคริสเตียนหน้าซื่อใจคดท่ามกลางฝูงแกะทั้งหลาย วันนี้ความอธรรมกำลังเป็นที่นิยม เพราะดูเหมือนว่ามันจะได้ผล อย่างไรก็ตามสิ่งนี้ไม่เป็นความจริง โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อพิจารณาถึงจุดจบของผู้ที่มีชีวิตเช่นนั้น ท่านที่รักขอให้เดิน อยู่บนเส้นทางแห่งความบริสุทธิ์ เพราะมัทธิวบทที่ 11 ข้อที่ 22 กล่าวว่า และพวกท่านจะถูกเกลียดชังโดยคนทั้งสิ้น เพราะเห็นแก่นามของเรา แต่ผู้ที่อดทนได้จนถึงที่สุดก็จะรอดพ้นได้ ขอให้ท่านจงอดทนจนถึงที่สุดและรับมงกุฎแห่งความชอบธรรม 2 ทิโมธีบทที่ 4 ข้อที่ 8 ในนามอันยิ่งใหญ่ของพระเยซู หัวข้อประเด็นสำคัญ พระบิดาได้โปรดทรงช่วยเหลือข้าพระองค์ให้ยึดมั่นในพระวจนะ <coughs> แห่งความรอดและดำเนินชีวิตตามพระวจนะจนถึงบั้นปลายของชีวิต ที่มาเปิดฟ้าสวรรค์ผู้เขียนสบอีเอ อเดโบเยจัดทำโดยคริสตจักรแห่งการทรงไถ่คริสเตียนของพระเจ้า